สวัสดีครับ
ทุ่งนาพาฝันี
สวัสด
สืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ
ยาม บ่ายๆนะครับ ของวันที่สิบหก เดือนมีนาคม
ผู้เกื้อก
พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับพี่น้อง
เศรษฐกิจพอเพี
วันนี้จ่าไหวทุ่งนาพาฝันก็
ยง แบ่งที่ดิน
นำพาพี่น้องมาที่ทุ่งนาพาฝันอีกแล้วครับพี่น้องนะเพราะว่า
ทรัพย์สิน ทำกินอย่างพอเพียงบนพื้นฐา
ทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดินพี่น้อง
น
อยากให้พี่น้องได้สัมผัสบรรยากาศ
ของทางสายตา
พี่น้อง บรรยากาศสวรรค์บนดินที่เราสร้างขึ้นเองได้พี่น้อง
สร้างฝันด้วยตัวเอ ง
วันนี้จ่าไหวก็จะเอาสาระดีๆมาฝาก
สติปัญญา ความภาคเพียรนำพาไป
พี่น้องที่ เอฟ ซี แล้วก็ติดตามจ่าไหวทุ่งนาพาฝัน
สู่
จ่าไหวทุ่งนาพาฝันไม่ค่อยได้ออกไปที่ไหนนะครับ
สุขยั่งยื น บนพื้นที่ทำกิน
ก็อยากให้พี่น้องเห็นธรรมชาติที่อยู่ที่ทุ่งนาพาฝันเพราะว่ามันเป็นความฝันของจ่าไหวอยู่แล้วนะครับพี่น้อง
ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
นะ วันนี้จะพาพี่น้องไปสัมผัสบรรยากาศดีๆ
เสริมสร้า งรายได้ ความสุขทางใจ
นะครับแล้วก็พาพี่น้องมาดูสาระดีๆที่จ่าไหว
จะสวัย คอยนำพา
ทำอะไรมั่งในทุ่งนาพาฝันพี่น้องเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ
ไปศึกษา เรื่องราวจะสวัยคอยจดจำ
วันนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับที่ทุ่งนาพาฝันกันเลยนะครับของวันที่สิบหกวันนี้วันหวยออกพี่น้อง
สิบกว่าปี รับใช้รั้วของชา
สิบหกมีนาคมนะครับพศสองพันหกสิบหก
เสียสละ
วันนี้มีนะครับ พ่อใหญ่เถียนนะครับพี่น้อง
อดทน คอยรักษา
สำหรับคนนี้มาประจำครับมาประจำครับ
คอยถึงไป
นะครับ
ให้ชาติประชา
วันไหนที่ไม่ได้มาทุ่งนาพาฝันก็รู้สึกว่า
ถึงตัวตายไม่เสียดายชีวา
นะครับ จะป่วยจะไข้นะครับแต่ถ้าวันไหนที่ได้มาแล้วอารมณ์รู้สึกจะดีนะครับจะไม่แก่ง่ายจะไม่ตายเร็วพี่น้อง
แม้เป็นตลอดมา สองมืออย่างถือปื
พ่อใหญ่เถียนสวัสดีพี่น้องหน่อย
น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาถึงวันนี
พ่อ ใหญ่เถียนมาทุกวันเหรอ
้ ที่ได้กลับ
มาทุกวัน
มาทุ่งนาพาฝันแล้วมีความรู้สึกอย่างไรครับผม
สู่สามัญ
มีความสุข
มา
ขอเดิน
ไหมมีความสุขไหม
มีความสุขสบาย
ตามฝัน
สุขสบายชวนพี่น้องมาเที่ยวหน่อย
เดินตามรอยพ่อ
มาเที่ยวเด้อมาเที่ยวเด้อพุทธนาปาฝันเด้อ
จะสานต่อ
ครับผมเดี๋ยววันนี้จ่าไหวจะพาพี่น้องมาดูสาระดีๆนะครับพี่น้องนะสาระดีๆวันนี้พาพี่น้องไปดูวิธีการเลี้ยง
ไปให้ถึงฝัน
มดแด
ถึงแม้ใคร
งพี่น้อง
จะหาว่าผมสติปัญญา ความภาคเพียรนำพาไป
เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูกันเลยนะครับ การเลี้ยงมดแดงของจ่าไหวทำไว้แล้ววันนี้ก็อยากจะถ่ายทำให้พี่น้องดู
สู่ สุขยั่งยืน บนพื
ชวนพี่น้องมาถ่ายทำ
้นที่ทำกิน
หรือชวนพี่น้องมาดูวิธีการเลี้ยงมดแดงแบบง่ายๆของจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะครับพี่น้อง
ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่า ง เสริมสร้า งรายได้
นะ เพียงแต่เรา
ความสุขทางใจ
จัด นะครับ
จะสวัยคอยนำพา
กิริยาบถหรือว่าจัดความเป็นธรรมชาติให้ธรรมชาติเรียบร้อยแล้วนะครับมดแดงก็จะมาเองนะครับไม่ต้องไปดิ้นรน้หานะครับพี่น้องนะเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูนะครับมดแดงมาเองแต่เราทำอย่างไรนะครับ
หาความรู เกษตร แหล่งเรียนรู้ชุมชน
มดแดงจะไข่เร็วจะ มีไข่ที่ใหญ่จะสมบูรณ์นะครับ
วิถียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้า
ผมก็เรียนรู้จากพี่น้องนะครับ แล้วก็ผู้ที่ลองผิดลองถูกนี่แหละครับพี่น้องนะ นี่นี่นี่จ่าไหวจะพามา
บันทึกเรื่องราว
วิธีการเลี้ยงมดแดงมาฝากพี่น้องเลย
จะ ให้จ ดจำ
เอาวิธีการเลี้ยงมดแดงมาฝากพี่น้องเรานี่ครับ นี่
ปี
จ่าไหวจะ
ใช้
นะครับ
รั้วของชาติ
มาอธิบายให้ฟังนะครับว่า
เสียสละ
นะครับ อุปกรณ์ของเราก็มีแค่ขวดนะครับพี่น้อง
ทนคอยรักษา
ขวดเป๊ปซี่ที่เรากินแล้วนะครับพี่น้องเนาะ
คอยคุ้มภัยของชาติประชา
เห็นไหมครับ จ่าไหวทำเสร็จเมื่อกี้แหละจ่าไหวก็จะมาถ่ายให้พี่น้องดูนะครับ
ถึงตัวตายเสียดายชีวา
มดแดงเริ่มมาแล้วพี่น้อง เอาขวดมาตัดแล้วก็ตะปูตอกพี่น้องนี่เห็นไหม
เตตลอดมา
เอาขวดมาตัดแล้วก็ตะปูตอก
สองมือยังถือปื
ใส่น้ำขวดแค่ขวดเดียวนะครับ
น
ตัดแฉก
มาถึงวันนี้
นะครับตัดแฉกเห็นไหมพี่น้อง เห็นไหม
ที่ได้กลับสู่สา
ทีนี้แล้วก็เอาน้ำใส่ของนี้เอาน้ำใส่พี่น้องเอาน้ำใส่เห็นไหม
ขอเดินตามฝัน
เอาน้ำใส่แล้วก็เอาไม้ทำให้เป็นสะพานลงให้เขามามากิน
เดินตามรอยพ่อ
มากินมาเอาน้ำไปกินได้นะครับ
จะสานต่อ
อันที่เหลือนะครับ
ไปให้ถึงฝัน
แล้วก็ นะครับมดแดงเริ่มมาแล้ว
จะสานต่อ
นี่ครับเห็นไหมครับ
เดินตามรอยพ่อ
ใส่ข้าว มีข้าวมีอาหารให้เขานะครับ มีอาหารให้เขา อันนี้เป็นน้ำให้เขานะครับ
ให้ถึง ฝัน
แล้วก็ให้ไม้ยื่นนะครับ ให้เขาไต่ลงมากิน นี่ครับ ไม้ไต่ลงมาเขาเริ่มมาแล้วครับ พี่น้องเห็นไหม นี่ครับเห็นไหมเขามาเริ่มมาแล้วพี่น้องเห็นไหม เริ่มมาเอาแล้ว เริ่มมาเอาอาหารแล้วพี่น้องใส่อาหารให้เขาเห็นไหมครับ พี่น้องนะ ก็มีใช้แค่ขวดแค่นั้นเองครับ พี่น้อง ขวดเป๊ปซี่ที่เศษที่เหลือเนี่ยแหละพี่น้องมาตัดแล้วก็เอาข้าวใส่แล้วมาตอกไว้ในต้นมะม่วงแค่นั้นเองพี่น้องเอ้ย แล้วก็ตัดแล้วเอาน้ำใส่แค่นั้นเอง แล้วก็ทำสะพานให้เขาแค่นั้นง่ายๆพี่น้องเลี้ยงมดแดงง่ายๆเราไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องยาก พี่น้อง นะนี่แหละวิธีการเลี้ยงมดแดงนะครับอย่าลืมไปทำกันนะครับ พี่น้องเนาะไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะครับ พี่น้องทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดินนะครับ
นาพาฝัน สานตำนานเดินตามรอยพ่อ
เอามาฝากพี่น้อง นะครับ ดูรังมันพี่น้องรังมัน นะครับ ต่อไปก็จะแย่ได้แล้วพี่น้องนี่
ปลูกเพื่อพอ
เดี๋ยวก็แย่ไข่มดแดงให้ดูแล้วพี่น้องเนี่ย
เศรษฐกิจพอเพี
พี่พี่น้องเขาก็มาเอาข้าวเขาก็ลงมานี่มาเอาข้าวนะพี่น้องเนี่ย
ยง แบ่งที่ดินทรัพย์สิน
เห็นไหมครับ เลี้ยงง่าย ๆนะครับ
ทำกินอย่างพอเพียงเป็นพื้นฐา
พี่น้องเอ้ยอย่าลืมเอาไปเลียนแบบนะพี่น้องเด้อ เอาไปเลียนแบบพี่น้องเนาะแบ่งปันแบ่งปันแบ่งปันพี่น้อง
น ของทางสายกลา
ครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องนะครับขอบคุณเอฟ
ง สร้างฝันด้วยตัว
ซี ทุกท่านที่ติดตามอย่าลืมนะครับกดติดตามจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับ พี่น้องนะ
สติปัญญา
ว่าทุ่งนาพาฝันทำอะไรบ้างนะครับพี่น้อง
ความภาคเพียรนำพาไป
มดแดงมดแดงพี่น้องวันนี้เลี้ยงมดแดงนะครับ
สู่
ง่ายๆเอาไปดูตัวอย่างไปทำตัวอย่างครับพี่น้องเนาะ
สุขยั่งยื
ตัดขวดแล้วก็
น บนพื้นที่ทำกิน
เอาน้ำใส่แล้วก็เอาอาหารใส่ แล้วมีสะพานให้เขาแค่นั้นเองครับ จบเลยพี่น้อง
ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่า
โอเคครับพี่น้องโอเค bye bye สำหรับคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
งเสริมสร้าง